เอาล่ะทำเอาแฟนๆเนี่ยแห่ส่งกำลังใจให้แน่นเลยนะคะเมื่อในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณเต๋านั้นได้แจ้งผลตรวจเชื้อโควิด -19 ค่ะ ซึ่งก็ได้มีการผลตรวจออกมานะคะ ตอนแรกเนี่ยทางค่ายเป็นคนแจ้งก่อนนะ โดยมีข้อความในระบุว่าคุณเต๋าภูศิลป์นั้นตรวจ ATK ปรากฏผลตรวจเนี่ยขึ้น 2 ขีดนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ 23 เมษายน ตอนนี้เต๋าได้เข้าสู่กระบวนการการรักษาตามการประเมินของทางแพทย์เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับแจ้งเรื่องกิจกรรมต่างๆ ออกไปก่อนนะคะ เลื่อนออกไป ซึ่งหนุ่มเต๋าเนี่ยได้เผยภาพบรรยากาศนะคะ แล้วก็เผยภาพประกาศที่แจ้งจากทางค่ายพร้อมแคปชั่นที่ระบุไว้ว่าเกมแล้วครับ ขออภัยงานต่างๆ และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ ด้านคนบันเทิงแล้วก็แฟนๆนะคะ หลังจากที่ได้ทราบข่าวก็ร่วมส่งกำลังใจ แล้วก็แสดงความห่วงใย ขอให้คุณเต๋านั้นหายป่วยไวๆกันมากมายค่ะ อีกหนึ่งรายที่ติดโควิดนะคะ นั่นก็คือคุณเนมเกสโนวานั่นเองค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ออกมาประกาศนะคะ ว่าลูกสาวเนี่ยติดโควิด -19 แล้วก็เจ้าตัวนั้นก็กลายเป็นกลุ่มเสี่ยง แต่พี่เนมบอกว่าเจ้าตัวไม่น่ารอดนะคะ ซึ่งคุณเนมเองได้โพสต์ภาพลูกสาวพร้อมข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัวว่าเมื่อวานหัวแตกวันนี้ติดโควิด ลูกสาวตัวเล็กของผมติดโควิดต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลหลายวันนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยคาดว่าน่าจะติดแต่อาการยังไม่มี ต้องขอโทษทุกคนที่พบเจอผมในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ก็ให้เฝ้าดูอาการตัวเองดีๆนะครับ รวมถึงแฟนเพลงทุกคนนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มาร่วม Happy Birthday ผมเมื่อวานด้วยนะครับ ขออภัยไว้ก่อนนะ ส่วนงานต่างๆนะคะที่อาจจะต้องยกเลิกก็ขอโทษล่วงหน้าด้วยนะครับผมทั้งงานส่วนตัวแล้วก็งานกับทางวงค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ